นี่คืออะไร
โอเค
ดอกไม้ตก
ดอกไม้พีทอีทแหลก
ช้อนมาช้อนมา
มาอีทกัน
พีทอีทแหลก
รสไหนอร่อย
ทีนี้ก่อน
ฉันจะกินรสนี้ก่อน
ความรักก่อน
นี่เขาบอกว่าให้กินสลับกันนะ
อุ้ย
อันนี้
อันนี้
อัน
รสอะไร
กับอันนี้
นี้กับอันอันริมนี่อันสองอันนี้
อืม
อันนี้ต้องกินสลับกัน
อันนี้อร่อยอ่ะ
อันนี้รสอะไร
เฮ้ยไม่มันตัดไม่เห็นได้นะ
ลืม เขาใหญ่
ใช่
เขา
อืม
มาใหม่นะคะเขาใหญ่
ทำมาแข็งมากเหรอ
อันนี้
มาเก่าหรือว่า
อันนี้ไข่สุกเหรอ
อืม
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
อืมอร่อยอ่ะ
อืมเนื้อไอติมแบบ
เขาบอกอร่อยทุกรส
อันนี้กินกับบนกับล่างด้วยกัน
มีความมะพร้าวอะโวคาโด
อืม
แต่ว่ามันต้องกินพร้อมกันใช่ไหม
อืมอันนี้เหมือนเค้ก
อืม
อันนี้อร่อยมาก
เหมือนเค้กที่เย็นๆอ่ะ
อร่อยมาก
ไม่ไม่เหมือนไอติมเลยอ่ะ
อืมชาเขียวข้างล่างเข้มมาก
ใช่
อืม
อืม กินอันนี้
ตักยากมาก
อืมสั่งให้หน่อยเดียว
อันนี้คือรสเขาใหญ่เหรอ
ข้างบนอร่อยอ่ะใช่ มะพร้าวอร่อย
ข้างบนยังไม่ได้ชิมเลย
อ๋อมีเนื้อมะพร้าวด้วย
อันนี้รสไซสุก
มีเนื้อมะพร้าวด้วยค่ะ
อืม
โอ้ยสี่ร้อยก็ต้องให้เขานะจริง
อือ
อืม
อันนี้ร้อยสามสิบห้าค่ะ
หือ
เลิศ
เนื้อใหญ่มาก
ใช้ถูกเป็นเบอร์รี่ป่ะ
ใช่ mix berry
อันนี้ไหมค่ะ
mix berry มัทฉะ
อือหือ
มันน่าจะมีอันนี้เนาะ น้ำเปล่า
เออควรมีน้ำเปล่าให้เนาะ
กดใช่ไหม
อันนี้รสอะไรไซสุกเหรอ
ร้อนต้มมาวะ อันนี้แอมเฮีย
แอมเฮียแอมเฮียเหมือนแบบกะละแมเออไม่ใช่
หวาน
แบบข้าวตัง
งางา
อืม
ข้าวทุบ
แต่หวานนะ หวานที่สุดเลย
อืม
ฉันชิมละ หวานไหม
โหโคตรแข็งอ่ะ
อืมกัดไม่ได้
อืม แต่อันนี้อร่อย
เหมือนเป็นแบบ
ถ้างั้นไม่รู้เหรอ
ข้าว อะไรทุบๆอ่ะ
อือหือ
ครอบของ
ชาเขียวเข้ม
มันแข็งมาก
อันนี้เป็นไงบ้าง
ข้นมาก
อร่อยอะ
อันนี้แตกมันเหมือนขนมเค้กเย็นเลย เหมือนกินขนมเค้กอะ
อืม
ชีสเค้กเหรอ
อืม
ทำไมเราเอานี้มา
โอ้โหอันนี้มัน
เออ
ก็ความรักไง
อือหืออันนี้ตื่นละเขียว
ไม่หมายถึงช้อนเนี่ย
เข้มมาก
อืม อันนี้หวาน
ค้นหา อันนี้หวานอุ้ย
เค้กเค้กมาก
สวย
มันคนละรสกันเนาะอันนี้อร่อยกว่า
อันนี้เออ อันนี้ชาเขียวอร่อย
มีแบบมัทฉะ
อือหือ
มัทฉะ coconut
อันนี้หวานหวานมาก
แต่ฐานข้างล่างคือเขาต้องสร้างฐานมาใหม่
พูดกับใคร
พูดไม่ได้พูดกับเราใช่ไหม
อืมโอเค
พูดกับแฟนๆเพจ
อ๋อ
เหมือนมอแต่พงษ์พูดกับใคร
ใจสุกจะมีฐานข้างล่าง
อืมนี่สตรอเบอรี่เหรอ
อืม อันนี้ อันนี้กัดกัน
กัดกัน กัดกัน
อืมมันต้องกินแบบ
กินแบบ สลับกันให้ตัด
ตัดเลี่ยน
อืม
อืม
มะพร้าวดีมาก
เอาใช่ไหมอีหนึบๆอ่ะ
เออ นึกนึกถึงมะพร้าวเลยอะกิน.